โครงการโรงเรียนต้นแบบความโปร่งใสของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติภาค 3 โดยโรงเรียนบ้านนาโพธิครุราษฎร์สามัคคีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 เสนอการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องเหรียญแห่งความซื่อสัตย์
ในเช้าวันจันทร์ที่สดใสณโรงเรียนสุทิศพัฒนาการ เด็กนักเรียนเริ่มเดินทางมาโรงเรียนตามปกติ
ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้มีสอบนะ
ฉันก็ได้ยินมาเหมือนกันเรารอฟังครูบอกอีกทีแล้วกัน นี่เมฆเราว่าถ้าพวกเราทำเขตรับผิดชอบเสร็จแล้วเราไปวิ่งเล่นกันที่สนามฟุตบอลดีกว่าวันนี้อากาศดีด้วยไม่ค่อยร้อน
8 โมงเช้าแล้วถึงเวลาเข้าแถวเคารพธงชาติ
เข้าแถวกันเร็วพวกเรา
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไทยรักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศชาติไทยทะเลไทยชโย
เข้าห้องเรียนกันเถอะพวกเราถึงเวลาเรียนแล้ว นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ ก่อนเริ่มเรียนในวันนี้ครูมีเรื่องจะแจ้งให้พวกเราว่า ในวันพรุ่งนี้จะมีการสอบถ้าใครทำได้คะแนนสูงสุด ครูจะมีรางวัลให้ ครูขอให้ทุกคนเตรียมตัวมาสอบกันด้วยนะคะ
ว้าวครูมีรางวัลให้ด้วย ถ้างั้นฉันจะสอบให้ได้คะแนนสูงสุดของห้องไปเลย
นี่เราเองก็อยากจะสอบให้ได้คะแนนสูงๆแต่เราไม่ค่อยถนัดวิชานี้ แล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ยเราไม่ถนัดวิชานี้เลยแต่เราก็อยากได้คะแนนสูงสุดหรือเราควรจะแอบโกงนำโพยเข้าห้องสอบดี
เช้าวันต่อมา ในวันสอบ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เมื่อวานครูได้แจ้งเราแล้วนะว่าวันนี้เราจะมีการสอบ ถ้าใครทำได้คะแนนสูงสุด ครูจะมีรางวัลให้ตามที่เราตกลงกันไว้นะ ตอนนี้เราทุกคนพร้อมสอบกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ คุณครู
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มสอบกันเลยค่ะ มีเวลาในการสอบ2 ชั่วโมงนะคะ
ข้อสอบยากมากๆทำยังไงดีเนี่ยเรา
เมฆนี่เอาด้วยไหมสอบได้คะแนนเยอะแน่นอนเอาไหมต้อ
อะไรนะนั่นโพยคำตอบเหรอถ้าครูรู้แล้วครูจะไม่ว่าอะไรพวกเราเหรอ
อันนี้รีบรับไปสิจะได้สอบได้คะแนนเพิ่มไง
หลังจากที่เมฆรับกระดาษโพยคำตอบจากพิมพ์ สีหน้าของเมฆเริ่มเปลี่ยนไป หัวใจเริ่มเต้นแรงและแรงขึ้น จากนั้นเมฆจึงตัดสินใจยืนขึ้นพร้อมกับบอกความจริงกับครูเรื่องการทุจริตในห้องสอบโดยเขาพูดออกไปว่า
ครูครับผมไม่อยากใช้โพยในการสอบผมอยากสอบด้วยความสามารถของตัวเองครับ
เก่งมากเมฆ ครูภูมิใจในตัวเธอจริงๆ ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่รางวัล แต่มันคือการที่ได้มาด้วยความซื่อสัตย์ต่างหาก จากใบหน้าที่กังวลของเมฆเริ่มมีรอยยิ้มขึ้น ส่วนเพื่อนนมที่ทุจริตในการสอบทำหน้าเสีย ก้มหน้าลงส่วนเพื่อนคนอื่นๆ ก็มองมาที่เมฆด้วยความชื่นชม วันต่อมาในวันประกาศผลสอบ ตอนนี้ครูได้ตรวจคะแนนสอบของพวกเราแล้ว แล้วก็รู้แล้วว่าใครได้คะแนนสูงที่สุด คนคนนั้นก็คือ พิมพ์ ทุกคนปรบมือให้กับเพื่อนด้วยค่ะ เก่งมากๆเลยนะพิมพ์ อันนี้ของรางวัลของหนูนะคะ ต่อไปครูยังมีรางวัลพิเศษให้กับนักเรียนอีกหนึ่งคน เมฆจะมารับเหรียญแห่งความซื่อสัตย์ของเธอค่ะ จากนั้นครูได้คล้องเหรียญที่คอของเมฆ ทุกคนค่ะ ปรบมือให้เพื่อนทั้งสองคนอีกครั้งค่ะ เมฆเขาควรได้รับรางวัลนี้เพราะความซื่อสัตย์คือเกียรติยศสูงสุดของนักเรียนทุกคน ทำดีต่อไปนะคะ
เห็นไหมแม่ความซื่อสัตย์คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว
ใช่เลยฟ้าใสต่อไปนี้เราจะไม่ยอมให้การโกงชนะความซื่อสัตย์เด็ดขาดเลย
ในตอนท้ายนี้ครูอยากจะฝากกับนักเรียนทุกคนไว้ว่า ซื่อสัตย์ในวันนี้เพื่ออนาคตที่สดใสนะคะ